สวัสดีครับท่านผู้ชมขณะนี้กำลังถ่ายทอดสด การดำนานะครับ การดำนาเนี่ย เป็นวิถีพื้นบ้านตาม พื้นบ้านรักษาประเพณีไว้ครับ ดำนา ในอาจจะปวดหลังเจ็บหลังหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ เป็นวิถีการอนุรักษ์ ธรรมชาตินะครับ
ถ้าจะให้ดีเรียกสีกากอบมาดู
ครับแต่วันนี้สีกากอบไม่ว่างก็เลยไม่ได้มานะครับ สีกากอบ ไม่ชอบออกแรงชอบใช้หัวอย่างเดียว หลอกพระ ไอ้พระก็โดนหลอกง่าย
ที่นี่มีแต่พระเอก
รายงานสดจากผู้สื่อข่าวพิเศษช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับ
ปาดหมูดันหมู
ไอ้พวกสร้าง
เอาบาดถามไม่ไงเพิ่นได้บัดท่านนี่
ไม่ไงเป็นขนกาให้
ไอ้พวกสร้างร่อย
ว่าสร้างให้ก็ว่าโลด